สวัสดีนะจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้วันที่ 5 เดือน 12 นะจ๊ะ พอดีมาดามออกมาย่าง ย่างแล้วแล้ว บัดนี้สิย่างเมือบ้านพี่น้อง มาเห็นเห็ดหูหนู คนละต้นเด้พี่น้อง คนละต้นกับต้นที่มาดามถ่ายไปงวดก่อนเด้ อันนี้อยู่ข้างถนน อยู่หน้าบ้านเขานะ พุ้นน่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นดอกที่ว่าแก่แล้วเด้อพี่น้องเนาะ ดอกแก่แล้วนะคะ ดูนี่นะคะ เห็ดหูหนู แต่ก็ยังกินได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังแปลว่าเอาไปแกง เอาไปใส่แกงจืดแกงหยังได้นะคะนี่ ใหญ่ๆ เลยค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ แต่มาดามกะสิบ่เก็บดอกพี่น้องจ้า มันอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เหลียวเบิ่งตัวแต่ละ เพิ่นเหลียวออกมาเบิ่งนะคะ มาดามก็เลยแค่ได้แต่ถ่ายวิดีโอแล้วก็กลืนน้ำลายนำอีกคือเก่านั่นแหละจ้ะ เบิ่งดูนะพี่น้อง เห็ดหูหนูนะคะ ดอกใหญ่ๆ นี่นะคะ มันจะขึ้นแบบอย่างนี้เลยพี่น้อง เบิ่งดู ดูสิคะ ดูสิคะ ดู ดู แต่ทำกับฉันได้นะ ในป่าในดงทำไมไม่ไปออก บ่ไปออก มันยังคือมาออกอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าเนี่ย ฮะ มันเก็บบ่ได้ฮู้บ่เนี่ย ไปแต่ถ่ายรูปนะคะ คนย่างไกลนะคะพี่น้องจ๋า คนย่างไกล ข่อยก็สิค่อยเสียงค่อยลงนะคะ แต่เขาบ่ค่อยนะคะ ว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ วันที่ 5 นะคะ ย่างออกมาแล้วมาดามเด้อย่างอันลัดมาทางอันบ้านคนนะคะพี่น้องจ๋า นี่มันจะมีทางอยู่ทางนี้เนาะ มาดามก็ย่างมา แล้วมาพ้อพี่น้องจ๋า เห็ดแพแหว่อยู่ เห็ดแพแหว่มันเห็ดเพอเวอร์ เห็ดเพอเวอร์เนาะ คันดอกใหญ่เนาะ คันดอกน้อยจังเห็ดแพแหว่เนาะจ้ะ <laughs> เป็นบ่พี่น้อง นี่เบิ่งนี่ ดอกกำลังแบบว่ากำลังเป็นวัยละอ่อน ละวัยแบบเป็นสาวนะพี่น้องจ๋า เป็นสาวเต็มตัวนะคะพี่น้อง อันงวดก่อนที่มาดามเห็นน่ะยังเป็นดอกอ่อนนะคะ ดอกน้อยนะคะ อันนี้สิเป็นดอกเป็นสาวแล้วนะคะ กำลังเป็นสาวสะพรั่งนะคะ เห็ดหูหนูเป็นสาวสะพรั่งนะพี่น้องเคยเห็นบ่เนี่ยนะคะ ส่วนตัวข้างล่างนี่ ส่วนตัวข้างล่างนี่ก็สิเป็นแบบว่า เริ่มแบบว่าจะได้เข้าหม้อแล้วเนี่ยนะพี่น้องนะ บ่ได้เข้าโลงได้ สิได้เข้าหม้อแล้วนะพี่น้อง กำลังเข้าหม้อกึดๆ ดีๆ เลยนะพี่น้องจ๋า เนาะ เบิ่งนี่ เบิ่งนะคะ มันอยู่หน้าบ้านเพิ่นนะคะ นั่น เป็นแนวด้วยพี่น้อง โอ้ย นะคะ นะคะ ก็ได้แต่โอ้ยนะคะ นะคะ นะ ดูกันชัดๆ ดูกันใกล้ๆ เลย คันกล้องบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หนาวค่ะ นะคะ วันนี้เย็นๆ นะคะ ฝนตกนะคะ ฝนตกปล่อยๆ นิดๆ หน่อยๆ นะจ๊ะ แล้วก็ลมนิดๆ นะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะ สงสัยสิเห็ดหูหนูสิมักนะคะพี่น้อง โอ้ย เกือบเว้าผิดว่ามันนะคะ เกือบออกแนวอื่นนะคะพี่น้องจ๋า ได้ยินแต่เสียงรถ ได้ยินเสียงมาดามบ่ บ่ได้ยินก็อดสมอดสา เบิ่งเอาแต่ดอกเห็ดก็แล้วกันเด้อ คันบ่ได้ยินเสียงเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ แม่งามๆ เลยจ้ะ หูหนูหยังนี่ หูหนูพุก หูหนูหูเผา นี่มันหูหยัง เอา เขาเจ้าก็เหลียวเบิ่งข่อย <laughs> นะคะ เจ้าของบ้านเพิ่นเหลียวมา แต่ว่ามันบ่ได้อยู่ในฮั้วเพิ่นดอกค่ะ บ่ได้อยู่ในฮั้วเพิ่น อยู่นอกฮั้วเพิ่นอยู่นั่น ฮั้วเพิ่นอยู่นั่นนะคะ นี่มันอยู่ทางนอก คันสิเก็บก็เก็บได้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่มาดามบ่เก็บเนาะ มาดามกะขอบ่เก็บก็แล้วกัน อยากอายสายตาเพิ่นนะ <laughs> อยากอายสายตาเนาะ อยากอายสายตาเพิ่นเหลียวเบิ่ง เพิ่นก็ยิ้มๆนะคะ แต่ว่ามาดามกะแบบขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ อย่างประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบย้านเพิ่นว่าเอ้านะคะ ย้านเพิ่นว่าเอ้า คือเอาอีหลีบัดนี้นะคะพี่น้อง นี่ล่ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ เอาให้เบิ่ง บางคนนี่กินอย่างเดียวค่ะ บ่เคยไปเก็บนะคะพี่น้อง มันก็สิอยู่นำต้นจังซี่ล่ะค่ะ นี่นะคะ นี่ เห็นนะ อยู่ข้างทาง นอกฮั้วเพิ่น นอกฮั้วเพิ่นนะคะ บางคนเคยแต่กินนะคะ บ่เคยไปเก็บนะคะพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ เบิ่งนะคะ นี่ ลักษณะจริงๆก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ นี่นะคะ ชมกันเต็มๆตาไปเลย ผู้ใดมักกะต้มจืด ต้มจืดนะคะพี่น้องจ๋า นะ โอ้ย ใส่หยังกะแซ่บเด้อพี่น้อง มันสิกึดๆดีนะคะเนาะ โอเคค่ะ เอามาให้เบิ่งแค่นี้ละ ไปแล้ว